ครับสำหรับการเปิดซักถามผู้ได้รับการเสนอชื่อให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี และเจ้าหน้าที่ระดับสูงในรัฐบาลชุดใหม่ภายใต้การนำของทรัมป์นะครับผู้ชายคนนี้มีชื่อว่าพีท เฮกเซตครับเป็นผู้ได้รับการเสนอชื่อให้นั่งเก้าอี้รัฐมนตรีกลาโหมในรัฐบาลชุดใหม่นะครับทรัมป์ 2.0 ได้ตอบข้อซักถามของคณะกรรมาธิการวุฒิสภาสหรัฐ จากพรรคเดโมแครตเมื่อวานนี้เนื่องจากสวส่วนใหญ่เนี่ยแสดงความกังวลถึงภูมิหลังประวัติในพฤติกรรมมึนเมาการต่อต้านบทบาทของผู้หญิงในสนามรบนะครับการเปิดศึกวิวาทะอย่างเผ็ดร้อนเกี่ยวกับบทบาทของผู้หญิงในสนามรบเกิดขึ้นหลังจาก เฮดเซกได้เสนอให้ใช้โควต้าจำกัดจำนวนผู้หญิงในพื้นที่แนวหน้าการสู้รบครับซึ่งสวก็ตอบโต้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ส่วนสวแทมมี่ ดักเวิร์ธอดีตทหารผ่านศึกในสมรภูมิอิรักก็วิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับการขาดความรู้เรื่องของการดำเนินนโยบายต่างประเทศนอกจากนี้ก็ยังพูดถึงการขาดประสบการณ์ในด้านการบริหารจัดการไม่เหมาะสมในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมสหรัฐด้วยไฮไลท์สำคัญที่อยากให้คุณผู้ชมดูก็คือการซักฟอกเรื่องของการให้เฮดเซกเนี่ยยกตัวอย่างชาติสมาชิกอาเซียนและข้อตกลงบางฉบับขึ้นมาครับ
The Indo-Pacific a little bit, and I'm glad that you mentioned it. Can you name the importance of at least one of the nations in the ASEAN, and what type of agreement we have with at least one of those nations? And how many nations are in ASEAN, by the way?
I couldn't tell you the exact amount of nations in that, but I know we have allies in South Korea and Japan and in AUKUS with Australia, and trying to work on submarines with them and data transfers with them.
No, you couldn't, because you've not even bothered to do. Okay. Mr. Hegseth, none of those countries are in ASEAN.
We have allies across.
None of those three countries that you've mentioned are in ASEAN. I suggest you do a little homework before you prepare for these types of negotiations. Look.
สำหรับเฮกเซตวัย 44 ปีเคยเป็นผู้ประกาศข่าว Fox News และเคยประจำการในอ่าวกวนตานาโมอิรักและอัฟกานิสถานนะครับ สำหรับผู้ได้รับการเสนอชื่อเป็นคณะรัฐมนตรีส่วนใหญ่ก็จะได้รับการรับรองแทบทุกครั้งครับเว้นแต่ว่าจะถอนตัวออกไปถ้าเผชิญกับปัญหารุมเร้ามากจนเกินไปมีตัวอย่างก็คือจอห์น ทาวเวอร์เป็นคนสุดท้ายที่ไม่ได้รับการรับรองจากสภาให้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมเมื่อปี 1989 นะครับหลังจากอดีตสวสหรัฐคนนี้เผชิญกับกระบวนการสอบสวนในข้อหามีพฤติกรรมมึนเมาและพฤติกรรมไม่เหมาะสมกับผู้หญิงครับ